ไปดูเรื่องของการสานฝันในการเป็นนักร้องกันบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าจังหวัดภูเก็ตค่ะได้มีการประกวดในการร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ เป็นเพลงลูกทุ่งในรายการ พี เค Song Singer Star ค่ะ เพื่อที่จะเฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่มีใจรักในเสียงเพลง แล้วก็มีความสามารถในการร้องเพลง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่หมื่นแปดพัน บาทด้วยกันค่ะ ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในเสียงเพลงกว่า สามสิบ คนนะคะ ได้ให้ความสนใจมาร่วมลงสมัครแล้วก็ประกวดแข่งขัน ร้องเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง แล้วก็เพลงสตริงค่ะ ในรายการ พี เค Song Singer Star โดยมีนายไพฑูรย์ศิลปวิสุทธ์นะคะ ร้าน พี เค Song Restaurant ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายได้มีการจัดขึ้น ซึ่งมีการประกวดร้องเพลงประเภทเพลงลูกทุ่ง ชายหญิงอายุ สิบหกถึงสี่สิบ ปี แล้วก็อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปประเภทเพลงลูกกรุงหรือว่าสตริงชายหญิงอายุ สิบหกถึงสี่สิบ ปี และ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป โดยจะมีการออดิชั่นไปนะคะ เมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ เก้า มีนาคมเป็นรอบของการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศนะคะ เอ่อ ขออภัยค่ะ รองชนะเลิศนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ที่ร้าน พี เค Song Restaurant ค่ะ โดยมีการไลฟ์นะคะ ผ่านทางเพจแล้วก็ เอ่อ เพจของร้านค่ะ รวมไปถึงเพจของนอกสนามมีเดียด้วยค่ะ
สำหรับเกณฑ์การประกวดในครั้งนี้นะครับก็มีคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความไพเราะของน้ำเสียงจังหวะทำนองอักขระควบกล้ำคีย์เพลงอารมณ์เพลงรวมไปถึงภาพรวมด้วยนะครับซึ่งการประกวดในครั้งนี้ครับอย่างที่บอกว่าชิงเงินรางวัลรวมกว่าแปด เอ่อ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับแล้วก็รางวัลคะแนนรวมฝ่ายหญิงนะครับสูงสุดทุกประเภทนะครับก็จะได้รับที่พักด้วยนะครับที่โรงแรมปามุกโก้หนึ่งคืนครับรางวัลคะแนนรวมฝ่ายชายสูงสุดทุกประเภทจะได้รับที่พักหนึ่งคืนนะครับที่โรงแรมราไววิสต้าครับแล้วก็รางวัล Popular Vote นะครับก็นับจากคะแนนพวงมาลัยสูงสุดครับจะได้รับห้องพักนะครับหนึ่งคืนครับที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตด้วยโดยมีคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับต่างๆเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ภักดีหัตถิยาครับนายสมบูรณ์กาญจนภัยหารนายสิทธิชัยทรัพย์สินนักสื่อสารมวลชนจาก เอ็น บี ที ภูเก็ตครับรวมไปถึงนะครับนอกจากนี้ภายในงานก็มีนายประมุขพิสิทธิ์อัจฉริยะฉายครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการประกวดก็เดินทางมาให้กำลังใจผู้เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วยครับ
ขณะที่บรรยากาศของการประกวดในแต่ละหมายเลขนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ แต่ละคนก็แต่ละคนแต่ละรุ่นก็จะงัดไม้เด็ดไม้ดังของตัวเองนะคะ แถมยังงัดพลังเสียงมาโชว์กันสุดพลังด้วย หลังจากที่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังมีการขนทัพกองเชียร์ค่ะ มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม โดยในรอบนี้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบในแต่ละประเภทก็จะมีจำนวน สาม คนด้วยกัน แล้วก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ที่ร้าน พี เค สอง Restaurant ค่ะ